ถ้าผมพระเจ้าไม่มาพูดด้วยแล้วผมไม่เห็นผมทำโบสถ์ดูแลคนเป็นพันไม่ได้หรอก ผมบอกเลยนะครับโบสถ์ไทยเนี่ยสุดๆแล้ว คนไทยนี่คือที่สุดแล้ว สุดยอดเลย ตอนนี้คริสเตียนมากมายเนี่ยอยากไปดูงานอยากจะไปดูงานที่ประเทศนั้นประเทศนี้ไปดูงานสิ mega church เขาทำยังไง mega church เขาทำยังไงเขายัง โอ้ย พี่น้อง ไปเอาหลักการสิงคโปร์มาเทียบกับ กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทร์ นพรัตน์ สิงคโปร์ เขาขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองผีเมืองเทพเหมือนบ้านเราปะล่ะ สิงคโปร์มีศาลพระภูมิเหมือนบ้านเราปะล่ะ สิงคโปร์เวลาเข้าร้านอาหารมีนางกวักปะล่ะ ไม่มีครับ ดินแต่ละที่ปลูกไม่เหมือนกันครับ จะทำ mega church ที่สิงคโปร์เอาหลักการสิงคโปร์มาทำที่ไทยไม่ไม่ work ครับ รู้ไหมว่าที่ไทยต้องทำยังไงครับให้มัน work ขับผีรักษาโรคเผยพระวจนะ คนไทยผีเยอะต้องการการปลดปล่อยคนไทยเจอคำสาปแช่งป่วยเยอะต้องการการรักษาโรค คนไทยต้องการรู้ทิศทางก็เลยวิ่งหาหมอดูเพราะคนไทยจริงๆแล้วว่าแก่นแท้ของบ้านเราเป็นคนฝ่ายวิญญาณ วัฒนธรรมของเราเป็นคนฝ่ายวิญญาณเราเลยเชื่อเรื่องศาลพระภูมิเราเลยเชื่อเรื่องหมอดูเราเลยเชื่อเรื่องโหรฮวงจุ้ยเลิก เพราะอะไรเพราะเราเป็นคนฝ่ายวิญญาณ อยากทำให้กับเชิญในไทยใช่ไหมเป็นคริสเตียนฝ่ายวิญญาณครับโบสถ์ถึงจะเป็นโบสถ์ใหญ่
อาเมน
จริงไม่จริง
จริง
จริงไม่จริง
จริง
แชมป์ไบโลแมนทำอะไร ขับผีไปวันๆรักษาโรคไปวันๆล่าสุดผมเปิดร้านสเต็กวันแรกนะครับผมแค่พูดผมผมเทศผมเทศใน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 ไลฟ์เนี่ยว่าเออร้านผมนี่ผมจะทำยังไงดี ถ้าผมทำอาหารอยู่แล้วเห็นคน ต้องเผยพระวจนะต้องอะไร เชื่อไหมว่าวันแรกไปกินข้าวกินกินข้าวอยู่ดีๆมีคนป่วย หน้าซีดต้องพาไปที่โรงพยาบาล ผมวิ่งเข้าไปชาร์จเลยครับวางมือขับผีอ้วกออกมาปุ๊บหายโรคเลยครับออกจากห้องน้ำมานั่งกินข้าวต่อ
อาเมน
เปิดร้านวันแรกก็ขับผีในร้านแล้วอะ คือฮามากอะแล้วก็ พี่ปองเดินเข้ามาพี่ปองก็ไปอุดหนุนพี่ปองบอกโอ๊ยได้ข่าวว่าเชฟร้านนี้ขับผีได้ ขับไปแล้วพี่สองวันที่แล้วเนี่ยขับขับ คือ แล้วตอนแรกจะไปโรงพยาบาลแล้วนะ หน้าซีดอะหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยก็เลยขับผีออก ไปอ้วกในห้องน้ำออกมาปุ๊บนิ่งเลยครับนั่งกินข้าว happy คนไทยมันชอบอะไรแบบนี้ เราคริสเตียนไทยต่อต้านเรื่องฤทธิเดชต่อต้านเรื่องการเผยต่อต้านเรื่องการขับผีต่อต้านเรื่องการรักษาโรคเขาไม่รู้ครับว่ากุญแจของการทำให้โบสถ์คุณทวีคูณเป็นร้อยเท่าเป็นสิบเท่าอ่ะ มันคือกุญแจของการเป็นคนฝ่ายวิญญาณ
อาเมน
คนไทยอ่ะพูดอะไรลึกๆก็ไม่เข้าใจหรอก กระบวนการ concept เอ หนึ่ง มี เอส ห้า มี บี แปด มี เข้าใจไหมฮะจะประกาศข่าวประเสริฐที เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม <laughs> แม่แป๋วเข้าใจปะ กลยุทธ์ทฤษฎีอบรมอบจนเป็นเป็ดอบลมแห้งแบนไปหมดแล้ว ไม่มีใครรอดสักคนเดียว